สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสอสอเกษตรบันเทิง วันนี้ผมก็มาตัดปาล์มนะครับ ตัดปาล์มช่วงขาดคอช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมก็ใช้นี่สี่ประตูนะครับบรรทุกนะครับ เพราะว่ามันมันมีไม่เยอะนะครับ ผมเห็นฟอร์จูเนอร์นะครับ มิวเอ็กอะไรพวกนี้นะครับ เขายังรถใหม่ๆป้ายแดงนะครับเขายังเอาไปบรรทุกไม้พยุงเลย <laughs> ใช่ไหมผมเอามาบรรทุกปาล์มแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ โอ้คืนชีวิตให้แผ่นดินนะครับ ใครมีติดแล้วบ้างเนี่ยที่รถนะ กลุ่มไหนไม่รู้ นี่ครับ โอ้ย ตัดยากมากแทงยาก ไม่ได้เอาเคียวมาต้นนี้มันสูงนะครับ สูงแล้วลูกมันทลายมันหนีบ ก้านสั้น แอบหลบนี่ครับ ตัดคนเดียวหน้ามืดนะครับหน้ามืดล่อลูกเขียวไปแล้วนี่ ปกติแล้วลานปาล์มมันจะอยู่ใกล้ๆนะครับฝั่งขวาเนี่ยประมาณ ห้าหกร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะครับแต่ทีนี้ช่วงนี้มันขาดนะครับมันขาดลานนี้ก็รับไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่มีผลผลิตเลยนะครับรับไว้ก็มีแต่เจ้ากับเจ๊งนะครับขาดทุนนะครับ เอาไปส่งก็ไม่คุ้ม
โอ้โอ้โหหน้าลอยหน้าลอย
เลยต้องไปอีกลานหนึ่ง ไปทางนี้ครับไปทางนี้นะครับ ดูครับ ภาคอีสานเรานะครับ ถนนหนทางนะครับ สะดวกสบายนะครับ แถบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ ชาวบ้านทะเลาะกับป่าไม้นะครับ ขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ในอดีตนะครับขึ้นโรงขึ้นศาล จะสู้ป่าไม้เขาไม่ได้นะครับ ต่อมาหลายปีก็ชาวบ้านยึดหมดแล้ว <laughs> ป่าไม้นี้ออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
มีไก่ป่า
ไก่ป่าก็ยังมีนะครับเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมเห็นแวบๆผมซูมไปหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
นู่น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  ไปซะแล้ว
หายไปแล้ว
ไก่ป่าไก่ป่า
ไปทางนี้ประมาณสิบกิโลนะครับถึงลานรับซื้อ
อืม
นะครับโอ้นั่นไงครับนั่นไงครับมันออกมาแล้วมันเหมือนกับ มันเหมือนกับบาดเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่งปกติเจอรถแบบนี้มันจะบินปรื้อเลย นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปขายปาล์มกันนะครับ จากที่ดูแล้วผมคำนวณไว้แล้วว่าประมาณสัก ไม่เกิน ไม่ไม่ถึงตันแน่นอนเพราะว่ารถสี่ประตูนะครับช่วงนี้ของคนอื่นไม่มีหรอกครับมีแต่ของผมนะครับเพราะผมเก่งกว่านักวิชาการ <laughs> ความลำบากก็เลยต้องมาเลยมาเยือนนะครับมาเลยต้องไปไกลแต่นี้ผมก็มาถ่ายบรรยากาศ นะครับท้องทุ่งนานะครับ ชนบทนะครับในปุ่งในป่านะครับเห็นไหมครับ ผมไม่ใช่คนพื้นที่นะครับแต่ผมไปได้ทุกซอกทุกมุมเพราะอะไรครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ไปยากอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันมี จี พี เอส นะครับเมื่อก่อนผมหลงมาแถวนี้แหละประมาณสิบกิโลเลยมั่งแต่ทีนี้หลังรถผมมันติดไว้อยู่ว่า บ้านไหนบ้านไหนนะครับ ก็เลยไม่กล้าถามเขาอายเขา <laughs> กระจงกระจกก็แตกแล้ว อย่าคิดว่าบ้านนอกอีสานไม่เจริญนะครับ ท่านผู้ชมดูสิครับ ผมจะให้ดูอะไรนี่ เห็นถนนนี้ไหมครับ ภาคใต้มีไหมครับ ภาคใต้ ภาคใต้มีไหมครับ ถนนแบบนี้นะครับ ผมเห็นที่ผมเคยอยู่ที่เคยอาศัยอยู่ที่ภาคใต้นะครับ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี สี่สิบปีนะครับ ตอนนี้ผมจะสู่ไอ จะรับเงินเดือนแล้วนะครับ จะเข้าสวแล้วเข้าตำแหน่งแล้ว กลับไปทีไรนะครับ ก็ยังเป็นถนนฝุ่นตลบอบอวนนะครับ สงสัยเขาทางทางโน้นนะสงสัยเขา กินเก่ง ทางนี้เขาไม่กิน เขากินน้อยๆนะครับ เห็นถนนไหมครับ เห็นไหมครับ ถนนสวยงามมาก มีรถสักคันหรือยังครับ บ้านคนมีไหมครับ แต่ถนนเป็นไงครับ หรือว่าเป็นที่ หรือว่าเป็นที่รัฐบาล ใช่ไหม ถ้าคนภาคไหนเลือกเขาก็พัฒนากลุ่มนั้น ผมเคยได้ยินนะ แต่เป็นถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมก็ไม่เลือกหรอก ใช่ไหม เห็นสัญญาณไหมครับ ใครๆก็บอกว่าคนอีสานจนนะครับ คนอีสานนี่ก็ นิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ชอบโอ้อวดนะครับ ชอบทำตัวให้น่าสงสารอยู่เรื่อยนะครับ ชอบบอกว่าอุ้ยจนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยจะมีหรอก จริงๆแล้วบ้าน ในหมู่บ้านเดียวนะครับ บ้านหลังละห้าล้านหกล้านสิบล้านนะครับ ประมาณสักสามสี่สิบหลังนะครับ ในหมู่บ้านนะ ทางใต้ของผมนะครับ ทั้งจังหวัดนะ ถึงจะสู้กันได้นะครับ แต่เขาก็ว่าเขาโจรนะครับ ผมเคยกลับไปนะครับ สมัยนู้น ถามถามเขาถามผมว่าผมมาอยู่ที่ไหน พอบอกอุดรหนองคาย โอ้โหเขาหัวเราะ หัวเราะแทบจะเข้าโรงพยาบาลเลยนะ มันหัวเราะอะไรขนาดนั้น ดูถูกเราอะไรขนาดนั้น เขาไม่รู้หรอกว่า ทางนี้เนี่ย ดูภาพดูสภาพเผินๆแล้ว เดี๋ยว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 ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ลานรับซื้อไม้เบญจพรรณกับมายุคานะครับ ทำให้ปากเลี่ยง <laughs> คุยต่อครับเรื่อง ทางอีสานนะครับ ที่เขาว่ามันจนนะครับ แห้งแล้งเห็นไหมครับ แห้งแล้งตรงไหน ผมก็เห็นแต่เขียวนะครับ ที่ที่เหลืองๆนั่น แห้งๆนั่นก็เป็นทุ่งนานะครับ เกี่ยวข้าวไปแล้วก็
ไม่มี บ้านคนไหม
ใช่ไหม แต่ทำไมนี่
ไม่มีแต่ถนนดีเห็นรถสักคันไหม
มันไม่มี รถสัญจรไปมาเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ไม่มีครับ
แต่ทำไมงบประมาณเขาดีจัง ภาคใต้มีไหมภาคใต้มีไหม ผมจะรู้แต่ภาคใต้กับภาคอีสานเพราะว่าผมเป็นคนทางนู้น แล้วย้ายมาอยู่นี่นี่เข้าในหมู่บ้านแล้ว เห็นไหมครับ บ้านเรือนก็ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่นี่เป็นภาคอีสานที่หลายๆคนบอกว่าเออกันดารนะครับทุรกันดารยากจนอะไรประมาณนั้นเห็นต้นปาล์มไหม นี่ ถนนหนทางสะดวก ไปไหนไปไหนก็ได้ เห็นไหมครับ โอ้ยกว่าจะถึงสิบกิโลนั่นไหม เห็นไหมครับเห็นสวนยางไหมครับ สวนยางเต็มไปหมดแล้ว นี่แหละเหตุผลนะครับที่สินค้าราคา ราคาสินค้าทางการเกษตรที่มันตกต่ำผมว่าจะทำคลิปอยู่นะเนี่ย รัฐบาลทำไมไม่ควบคุมนะครับ พืชเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่าอ้อยแพง คนก็แห่กันไปปลูกอ้อย พักเดียวถูกเอาไปไหนไม่ได้ ขาดทุน ก็ไปเห่อตัวใหม่พอเห่อตัวใหม่ก็รุมกันปลูกก็เรียบร้อยอีก รัฐบาลเขาไม่กำหนดอ้าวโมมากถึงแล้วครับถึงลานแล้ว ถึงลานแล้ว สิบกิโลทำไมมันไวจังอันนี้เป็นลานรับซื้อข้าวนะครับเป็นฉางข้าวมันสำปะหลัง อันนี้อยู่เขตหนองคายนะครับอ่า อันนี้น้องใหม่น้องใหม่ เรียบร้อยครับได้เงินมาแล้วราคาห้าบาทสี่นะครับ แปดร้อยกิโลเป๊ะ สี่พันสามร้อยยี่สิบบาทพอได้กินนมแหละ